สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เรามีนิทานตอนเอลซ่าหมวกคลุมผมหลุดค่ะ โอ้พวกเธอกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ไหนว่ามีธุระต้องรีบไปไง เอลซ่า เกิดอะไรขึ้นกับผมของเธอน่ะ ฉันจำแทบไม่ได้เลย เธอดูเปลี่ยนไปมากๆเลยนะ ฉันรู้จ้า เรื่องมันยาวน่ะ เอลซ่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะ อธิบายมาเดี๋ยวนี้นะ เอลซ่า หมวกคลุมผมของเธอหายไปไหนล่ะ โอ้ยพวกเธอ เรื่องมันยาวน่ะ เราก็ไม่มีหมวกคลุมผมแล้วล่ะ แล้วผมของฉันน่ะก็สั้นกุดเป็นทรง skinhead ด้วย ฮะ ผมสั้นกุดเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็ฉันน่ะไปร้านตัดผม แล้วฉันก็บอกช่างว่าฉันอยากได้ผมทรงใหม่ที่เปลี่ยนลุคน่ะ แล้วฉันก็บอกเธอว่าฉันไม่เอาทรง skinhead แต่ว่าเธอได้ยินว่าฉันอยากตัดทรง skinhead ฉันไม่อยากคิดเลยว่ามันเกิดขึ้นกับฉัน แต่ว่าฉันมีวิกผมนะ แต่วันนี้ฉันไม่อยากใส่มาว่ายน้ำน่ะ โอ้ มันยากจริงๆเลยนะ เรื่องตัดผมผิดทรงน่ะ แต่ว่าทำไม ผมเธอมันเป็นสีฟ้าล่ะตอนเนี้ย ฉันไม่เข้าใจเลยล่ะ ฮะ ผมฉันเป็นสีฟ้าเหรอ โอ้ ไม่นะ มันคงเป็นสีจากดินน้ำมัน Play-Doh ที่ฉันเอามาทำหมวกคลุมผมน่ะ โอ้ เอลซ่า อย่ากังวลไปเลยนะเพื่อนรัก เดี๋ยวเธอจะเตรียม แล้วเธอเตรียมจะทำผมสำหรับงานแต่งงานยังไงล่ะเนี่ย ฉันน่ะคิดไว้เยอะเลยนะ ฉันเตรียมผมทรงสวยๆสำหรับงานแต่งงานไว้แล้วล่ะ แล้วฉันก็บอกคู่หมั้นของฉันไปแล้ว เรื่องผมสั้นกุดเนี่ย ตอนแรกๆเขาก็ตกใจมากๆเลยนะ แต่ว่าฉันก็พยายามใส่วิกทุกครั้งเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เขาจะได้ไม่กลัวน่ะ แล้วฉันก็หวังว่าเขาคงเข้าใจนะ ฉันก็พยายามใส่วิกให้ทุกอย่างมันดูเหมือนปกติน่ะ เอลซ่า เธออย่าคิดมากไปเลยนะ ทุกอย่างมันจะดีเองล่ะ เดี๋ยวผมเธอก็ยาวขึ้นเรื่อยๆ พวกเราอ่ะยังเป็นเพื่อนเธออยู่นะ ถึงแม้ว่าผมเธอจะสั้นกุด แล้วก็ไอเดียใส่วิกเนี่ยก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ฉันเห็นด้วย จริงๆแล้วเธอสามารถใส่วิกทรงสวยๆสำหรับงานแต่งงานได้ เดี๋ยวพวกเราจะอยู่เป็นเพื่อนเธอ คอยช่วยเธอเอง ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเพื่อนรัก ตอนนี้เนี่ยฉันว่าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำสระผมกันเถอะ ฉันน่ะอยากจะล้างดินน้ำมันสีฟ้าเนี่ยออกจากผมจะแย่อยู่ละ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ไปกินข้าวที่บ้านฉันกัน ไปกันเถอะ นี่พวกเธอเรามาคุยเรื่อง แผนเตรียมงานแต่งงานของฉันกันต่อดีกว่า นี่ฉันดีใจจังเลยนะที่ฉันไม่เคยมีปัญหากับช่างตัดผมของฉันน่ะ ช่างของฉันเธอรู้ใจไปหมดเลยล่ะว่าฉันอยากได้ทรงอะไร ฉันดีใจกับเธอด้วยจ้ะ โอ้ยเอลซ่า ฉันบอกเธอแล้วไงไม่อยากคิดมาก พวกเราจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ